ดูไฟด้วย
ไฟไฟไฟ
ไฟฟิกคอฟิกคอฟิกคอ
เฮ้ยผมโดน
เฮ้ยมันเอาคิมมันเอาคิมมันเอาคิม
ผมมีเกิด
มาบวกนี้มาบวกนี้มาบวกนี้มาบวก
นี่โซโล่โซโล่
ใจเย็นได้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 
เฮ้ยดูดูหน่อย
เฮ้ยเตะไปย่ำเตะไปย่ำ
เตะไปย่ำแล้วเตะไป
ย่ำแล้วเตะไปย่ำแล้ว
กูรีให้แล้ว
เตะไปได้
เตะไปเตะไปเตะไปถึงนะเว้ย
ตายแต่ตาย
ตาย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 
ตายหมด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 
โจโจโจกูตะโล
ถึงบ้าถึงบ้า
ถึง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 
สวยป๊อ
สวยสวยปกติโซนนะเฮ้ยพี่คอ
กูล้างกูล้าง
เฮ้ยเฮ้ยแม็กเฮ้ยอันตีหน่อย
อันตีแล้วอันตีแล้ว
อีลินตาย
ปเลนจากขวาปเลนจากขวา
ปเลนมา
กูตายนะกูตายนะ
ดูปเลนดูเร็วดูเร็ว
ไอ้กูฟิกดิกูฟิกดิ
เฮ้ยค้ำค้ำโจ๊กหน่อย
กูต้องทำโจ๊กไว้
ค้ำโจ๊กอยู่นะเว้ย
เคลียร์กลางได้ปะ
จะตายหมดเลยจะตายหมดเลย
เคลียร์กลางได้ปะ
ด้านขวาด้านขวาดูดูไฟด้วย
ไฟไฟไฟ
ไฟฟิกคอฟิกคอฟิกคอกูไม่ถึงนะ
เฮ้ยโอ้โหกวนเรียนติดไปแล้ว
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
ดีดีดี
กูฟรีอยู่กูฟรีอยู่กูฟรีอยู่
กูตาย
หมดเลยกูหมดกูหมด
ดึงออก
กูเล่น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 
เราดูเราดูบูมบูมเล่นได้บูมบูม
รอดูอยู่รอดูอยู่รอดูอยู่พี่นนท์
โอ้ยแตกหมดเฮ้ย
ได้อยู่
เฮ้ยมันเหยียบพี่บอยจะเล่นได้นะเว้ย
ไอ้บูมไหวบูมไหว
เตปิดตายเกิดแล้ว
เราเปิดสวนได้ไหม
มาได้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 
ผมไม่มีตินะ
ดึงดึงเกี่ยวมีหน้าได้ป่าวะ
ผมไม่มี
เกี่ยวได้เกี่ยวได้ก็ได้
อีลินมาอยู่ตรงกูอ่ะมึงไป
มีหน้ามีหน้ามีหน้า
เล่นมีหน้าเล่นมีหน้า
เล่นมีหน้าฟิก
ดูกูหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
กูเรียนติให้มอน
แต่ฟิกมันยังไม่โดนเลย
ฟิกอีลินฟิก
ไม่โดนหนีเฮ้ยตาม
เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนก็ค่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันตายหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเรามาเลยพิกแปะ
กูหิวได้กูหิวได้
ถึงปะ
มาได้มาได้ถึงถึงถึง
เฮ้ยมันมันช้านะ
เอาเดียวดิ
กวนตีกวนตีกวนตี
กูรีให้
สปีดก่อนดูพเลนดีๆ
สปีดเกิดสปีดเกิด
บอลเลนเจ็บมากบอลเลนเจ็บมากบอลเลนล็อกคิว
กูดึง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 เฮ้ย
บอลเลนตายบอลเลนตาย
บอลเลนตาย
ตรงกู
อีลินตาย
ตรงกูมันล้มหมด
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ตายหมดตายหมดเลย
ไปเล่นมั่ว
ตายหมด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 
กูอันตีไปสิบห้ารอบ
ยังไม่คอนะคอละ
คอแล้ว
บอลเลนตายบอลเลนตายเอ้ยทำไมมันไฟกันเหนื่อยอย่างนี้
ตีบ้านไหมลูกพ่อ
ตอบทีซีน้อง
ๆได้แต้มไหม
ได้สับ
ได้แต้มเว้ย
โอ้ได้เหนื่อยไวแม่งกูว่ากดยิงไม่ติดแน่เลย
ปิดได้นะเว้ยปิดไบโอได้นะเว้ย
เออมาลงมาบีบอยู่รอรอรอ
บีบไบโอได้นะเว้ยกู
ไอ้ปู่วิ่งก่อนกู
ไม่หรอกตายหรอกตายหรอกตายตาย
ปู่วิ่งก่อนกูนะเว้ย
ทันไอ้ไหวไหวไหว
สวนได้สวนได้
สวนอยู่ให้มาร์คเล่นอยู่มาร์คเล่นอยู่
ปู่ปู่ไม่ไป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 อยู่นี่ปู่อยู่นี่
เอานี่ได้ปะบอสใจเย็นนะไปใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะไป
ปู่หายนะปู่หายนะ
ไวตายไวตายไวตาย
ปู่หายนะ
สวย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 
เฉียวหน้าเฉียว
ดูการได้ปะ
เฮ้ย
ดูไอ้ปู่กลางปู่กลาง
ไม่ได้ไปนะไม่ผมไม่มีติผมไม่
จะลองเปล่า
เออกูลองแล้ว
ระวังตาย
อ่าตายเลย
ได้ได้ป้อมกลางอย่างงี้ได้ป้อมกลางจะได้ป้อมกลาง
ได้เราได้
เฮ้ยมันจะตายโบจะตายเฮ้ยไม่ใช่อารุวิน
อารุวินอารุวินอารุวินทีนึงตาย
ตายตายตาย
คิมถ่ายคิมคิมคิมถ่ายถ่าย
ทันแล้วเนี่ย
ได้ชาลอตได้ชาลอตได้ชาลอต
ไหวอยู่ไหวอยู่มาไหวอยู่ใจเย็นนะเว้ย
มาร์คไหวมาร์คไหว
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
ไบโอมันรีอยู่ไบโอ
เออเรามาดูยืนซ้อนกันยืนซ้อนกันเรามายืนซ้อนกันตัวตัวปูปีปูปี
เข้ากูเลย
ไม่
ได้
ดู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 
อาดูรินอาดูรินอาดูรินมีล็อกชิวมีล็อกชิว
เออพี่ต่อปัดเอาดูนะไบโอฟรีนะไป
อาดูตายอาดูตายอาดูตาย
ฟิกฟิกฟิกหมดเลยฟิกหมดเลย
ฟิกไอ้กองคองได้ปะ
ดูแล้วแล้วพุ่มบูไม่มีพุ่มบูไม่มี
อาดูรินเอ้ยผมโดน
เฮ้ยมันเอาคิมมันเอาคิมมันเอาคิม
ผมมีเกิด
มาบวกดิมาบวกดิมาบวกดิมาบวก
เฮ้ยไบโอไบโอเกิด
ผมมีผมมีผมมี
เฮ้ยผมตายนะผมตายนะ
เออผมมี
ไบโอยังไม่เสียไบโอยัง
ไบโอไบโอล้มไบโอล้มไบโอ
ไบโอต่อไบโอต่อไบโอต่อ
ไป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 
ตายแล้วไปชนะแล้วเฮ้ยชาลอตมาดิ
ชาลอตสับของหมดตัวเลย
มาดิมาดิตีกูไม่เข้านะ
ปู่ยังเหลือปู่นะว่ายังเหลือปู่นะ
กูล้มนะกูล้มนะเออไหวอยู่ไหวอยู่คลิปจบบ้านแล้ว
เฮ้ยพี่เต๋าได้แล้วมั้งนะ
ใจเย็นใจเย็น
หลับ
หลับหนึ่ง
หลับไปหนึ่ง
แข่งมันมันโชว์มันโชว์เยอะมันโชว์เยอะเกียวเกียวเกียว
สวยบอสยิงกูนัดเดียวเจ็ดพัน
เจอหมิงบูทอ่ะ
เออ
ดูให้
ไอ้แพนด้าอาจจะยังบน
ผมตามมันอยู่ผมตามมันอยู่จูถ้าไม่ไหวปล่อยได้นะปล่อยไหวไหมปล่อยไหม
ยอไม่น่าโดด
ตามมาอยู่
แข่งละแข่งละ
ฟอร์เรนอยู่บนฟอร์เรนอยู่บนฟอร์เรนอยู่บน
ดูแบนดิดูแบนดิตายนะแบน
สวยเพื่อนสวยสวยสวย
เทนต่อเทนต่อเทนต่อ
ไอ้กลางสองเพื่อน
ไปได้
กูปล่อยกูปล่อยกูปล่อย
วับวับวับ
ได้กูไปให้กูไปให้
ไม่ทันไม่เป็นไร
ปล่อยก่อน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 
ให้โดนแบน
กูแค่รอร้านนะกูแค่รอร้านนะ
มันมีพิกกันนะ
กูรอร้านนะดูอยู่
เทนเทนเจ็บเองนะ
เจ็บน้อย
เฮ้ยดูดูพี่บอลสวยสวย
เทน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 
เทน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 ตายเพื่อนตายตาย
นะไปได้มีแข่งฟอเรนฟอเรนฟอเรน
แบนตายแบนตาย
ดูดูได้ดูได้ตาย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 
สวย
กลางวะ
เอาดักกูได้ดักเพื่อนได้ดัก
บอลเสร็จยังบอลเสร็จยัง
มามาดูดู
ไอ้กวนตีโซโล่โซโล่ใจเย็นได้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 
ได้ดูดูกูดูกู
ได้ตายได้หน่อยได้หน่อยได้ตายแล้ว
ได้ตายได้ตายได้
ลินตายตายลินตายเพื่อน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ได้ตาย
ข้างหลังข้างหลัง
โซโล่ให้โซโล่ให้
เล่นเล่นต่อได้เพื่อนเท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 นดูพิยุทธดูพิยุทธพิยุทธพิยุทธ
ดันล่างมาดันล่างมาดันล่าง
ดาเวมาดาเวมาเพื่อนจบแล้วดูดูฟอร์เรนหน่อย
ตายยุดจะตาย
แต่ตัวเดียวอันตีหมดแล้วเพื่อน
โซโล่ให้
ฆ่ามันฆ่าฆ่าก่อนเพื่อน
ฆ่าก่อนฆ่าก่อน
ใจเย็นอย่าตายนะเว้ย
ไม่
เฮ้ยดูบอลหน่อยดูบอลหน่อย
สวยจบล่าง
ล่างล่างได้ล่าง
จบล่างจบล่าง
พี่จูไปเลยไปตัดป้อมเลยพี่
กูขายของไอ้นะเว้ย
แบงเกิดเลยขายไปเลยขายไปเลย
จบแล้ว
จบแล้วตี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 สวย
สวยสวย
ได้เวลาที่เงาจะก้าวขึ้นเป็นแสง RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Winter วันศุกร์เริ่ม หกโมงเย็น วันเสาร์และอาทิตย์เริ่มเที่ยงตรง
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย